สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะตามที่น้องๆเรียกร้องกันเข้ามานะให้สอนทำเคสโทรศัพท์ค่ะวันนี้เราจะมาทำเคสโทรศัพท์คิตตี้แบบแสนง่ายสุดๆเลยแบบนี้ก็ไม่ยากนะไปซื้อขนมที่เซเว่นแล้วเขาแถมนะคะเคยรีวิวไปแล้วนะตามไปดูคลิปเก่าๆได้เลยขนมห่อละ49 บาทถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะขั้นตอนแรกนะก็ให้เราใช้ตัวแบบนะคะใสแบบนี้ค่ะลอกลายออกมาค่ะเราจะลอกเป็นชิ้นๆนะไม่ลอกเป็นซะทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเขียนลายให้ละเอียดทุกซอกทุกมุมแบบนี้ค่ะแบบนี้เลยฉากแรกเลยนะที่เราจะทำก็คือเราจะใช้สีดำก่อนนะคะก็คือเป็นตัวแผ่นโฟมแบบนี้ค่ะสีดำ ให้ลอกลายลงไปนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยจริงๆเราลอกได้เลยนะไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ค่ะถ้าเป็นแค่พื้นแรกเนาะตรงนี้เนี่ยตัดออกนะคะตรงนี้ นี่ค่ะแล้วลอกลายสีดำตัวนี้ทั้งหมดออกมาก่อนนะคะแล้วก็ตัดค่ะ
Skip to my Lou, my darling.
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou.
นี่ค่ะพอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะให้เราลอกลายออกมาค่ะอย่างเช่นตัวนี้นะเป็นตัวโคนไอศครีมใช่ไหมคะตัวนี้นะสีเหลืองๆให้เราตัดแค่ตรงนี้ออกมานะแล้วก็ไปใส่ในแผ่นสีเหลืองๆค่ะนี่แล้วก็ตัดเอาแล้วก็ไปลอกลายมาทุกอันเลยค่ะนี่นะแต่ละชิ้นนะตัดตามนี้เลยนะตามแบบแบบนี้ค่ะโอเค
Skip to my Lou, my darling.
นี่นะคะขั้นตอนต่อไปโดยการที่เราจะมาทำตัวล้อมเคสตรงนี้นะให้เราวัดโทรศัพท์ของเราค่ะ1 เซนนะคะแล้วก็ออกมาค่ะวัดให้เขาเหลือเนื้อที่นะคะไม่วัดให้พอดีเนาะ
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou.
วัดอย่างนี้เนาะได้แล้วใช่ไหมคะกดแบบนี้ค่ะมา แบบนี้ล้อมให้ใกล้โทรศัพท์เราให้เหลือช่องว่างประมาณสัก3 เซนนะคะเหลือช่องว่างประมาณสัก3 เซนให้เราใส่กาวเลยกาวร้อนค่ะ ที่ตัวนี้ ติดประกบกันแบบนี้นะคะค่ะจับไว้จนกว่าเขาจะติดกันเนาะ นะคะพอแห้งแล้วนะคะให้เราดึงยืดค่ะใส่เคสโทรศัพท์เราแบบนี้ค่ะ เสียวขาดอะ <laughs> ไม่เคยทำ ดึงเลยอึฟอึฟ นี่ค่ะเสร็จอย่างนี้ใช่ไหมคะให้เราพลิกหันหลังแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะให้เราใส่แผ่นคิตตี้ลงไปนะคะให้เป็นสภาพแบบนี้ค่ะ
Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip To my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats
พอติดอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้เราหันหลังเลยค่ะ ตกแต่งตามที่เราวางรูปแบบเอาไว้นะคะแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละบล็อกที่เราเตรียมไว้นะคะ
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon.
นี่นะคะตอนนี้นะเคสโทรศัพท์ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ภาก็เจาะตรงนี้เนาะนิดนึงเนาะเอาไว้ชาร์จแบตนะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเลยนี่อันนี้ original กับอันนี้ก็คล้ายกันเกือบจะครบนะคะแต่ว่าก็นิดหน่อยค่ะ <laughs> เหมือนไหมน้องๆว่าเหมือนไหมถ้าเหมือนนะกดไลค์ให้กำลังใจเดี๋ยวนี้เลยแล้วอยากให้ปาภาเอารูปอะไรมาทำอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะมาเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันเลยนะพี่ภาคิดว่ามันค่อนข้างที่จะคับไปนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ใส่ได้อยู่ค่ะจะใส่ให้ดู นี่ค่ะก็สามารถกดได้นะกดเพิ่มเสียงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูกดอย่างนี้นะเพิ่มเสียงอะไรเงี้ยกดได้โดยไม่ต้องเจาะเลยนะคะ นี่ปิดหน้าจอลงเห็นปะ ก็มีที่ชาร์จแบตตรงนี้พอดีกันนิดหนึ่งเนาะโอ้ยน่ารักมากเลยค่ะน้องๆชอบเหมือนกันไหมคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ปาภาด้วยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาภาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビラビリンラバリタンリンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。